นี่ นี่ มันจะมาพาตะลุยกินในงบ 100 บาท นี่ ได้อะไรกินบ้างนี่ เราจะซื้ออันที่เราอยากกินนะ นี่ของกินมากมาย น่ากินทั้งนั้นเลย นี่มาถึงร้านแรกเลย ร้านหมึกไข่ย่าง หนึ่งตัวราคา 35 บาท นี่ตัวเบิ่มๆ ร้านต่อมา มา กุ้งทอดตัวละ 15 บาท สองตัว 30 นี่ นี่ของที่ได้มานี่ นี่นะ ชาเย็นราคา 20 บาท ใหญ่มาก 20 บาท มา มา ปลาหมึกไข่ตัวละ 35 ไข่ เห็นไหม ชิม ชิม น้ำจิ้มเด็ดมาก ราคา 35 บาท กุ้งป๊อปสองตัว กุ้งสองตัว 30 บาทนี่ อร่อย วันนี้ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บาย